สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร บริหารงานโดย นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ทุกวันจันทร์ของเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการดังกล่าวมีคณะกรรมการสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ คณะบุคลากรครู นักศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมการมอบนโยบาย การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู พัฒนาการศึกษาในบริบทพื้นที่ที่จังหวัดสกลนคร Memorandum of Understanding เอ็ม โอ ยู สกลนครเป็นหนึ่ง วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสิริขวัญมิ่งขวัญ ครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนน อำเภอเมืองสกลนคร ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร และข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงเรียนกุสุมานวิทยาคม อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมประชุมประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับบุคลากรที่ย้ายมาปฏิบัติงานสองท่าน และกล่าวอำลาบุคลากรที่ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์หนึ่งท่าน และเวลา สิบสามนาฬิกา จัดกิจกรรมรดน้ำขอพร เพื่อสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ได้รับเกียรติจากนางประภาพันธ์ชาแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดการปฐมนิเทศ ผู้มีสิทธิสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่หนึ่ง ณ หอประชุมทองสวรรค์อุทิศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร นางสาวสิริขวัญมิ่งขวัญ ครู และนายวิรัตเลื่อมใสสัตย์ บรรณารักษ์ เข้าร่วมประชุมยกระดับกลไกการมีส่วนร่วมสมัชชาสถานศึกษา ระดับภูมิภาค ครั้งที่สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมห้วยทรายสาม วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร โดยมีนายสราวุธสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร นางสาวสกุลตราศรีลาแสง และนางอุมากรนามวงชัย เข้าร่วมการอบรมพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ นักเติมสุขภาวะ ครั้งที่หนึ่ง ปักธงร่วมกัน โครงการพัฒนาเสริมศักยภาพห้องสมุดในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้เป็นพื้นที่เติมภาวะ นำร่องสำหรับคนทุกวัย ณ โรงแรม ที เค Palace and Convention กรุงเทพมหานคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ดำเนินการจัดสอบสำหรับผู้เทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่หนึ่ง ด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสอบโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสกลนคร ทั้ง สิบหก ตำบล ลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ความคิดเห็นต่อ ร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร